เคยคิดไหมว่า ใครคือคนที่ทำให้เรือ รถไฟ และสะพานของโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพื่อนๆกำลังฟัง Memorandum Podcast รายการที่จะพาเราเดินทางไปสัมผัสชีวิต และบทเรียนของบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่เรื่องราวของพวกเขา ยังมีคุณค่าต่อการใช้ชีวิตของเราในวันนี้ วันนี้เราจะพูดถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อของเขาไม่เคยเลือนหายไปจากโลกวิศวกรรม และนวัตกรรม Isambard Kingdom Brunel วิศวกรผู้สร้างสะพาน เส้นทางรถไฟ และเรือเหล็ก ที่ทำให้มนุษย์เดินทางและเชื่อมโยงกันได้ในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน Brunel เกิดที่เมืองโพสต์มัธประเทศอังกฤษ ในปีคศ 1806 คุณพ่อของเขา มาร์ค Isambard Brunel เป็นวิศวกรที่เดินทางมาจากฝรั่งเศสเพื่อทำงานในอังกฤษ ดังนั้นตั้งแต่เด็ก Brunel ก็เติบโตท่ามกลางบรรยากาศของการคิดค้นสิ่งใหม่ๆ โตมาท่ามกลางดินสอเขียนแบบ กระดาษที่เต็มไปด้วยเส้นสายและเรื่องเล่าของสิ่งก่อสร้างที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่น่าทึ่งคือ ในวัยเด็ก Brunel มีความสามารถทางคณิตศาสตร์และการวาดแบบที่โดดเด่น เขาสามารถวาดวงกลมด้วยมือเปล่าได้อย่างแม่นยำ ราวกับใช้วงเวียน ทั้งที่เด็กหลายคนยังเขียนชื่อของตัวเองไม่เป็นด้วยซ้ำ ช่วงเวลานั้น อังกฤษกำลังอยู่ในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง เครื่องจักรถูกสร้าง เมืองใหญ่กำลังขยาย และผู้คนต่างอยากเดินทางเชื่อมต่อกันให้เร็วขึ้นกว่าเดิม Brunel ไม่ได้เป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่เกิดในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง เขากลายเป็นดาวเด่นที่จะส่องสว่างในยุคนี้ เรื่องราวที่ทำให้ Brunel เริ่มฉายแววเกิดขึ้น เมื่อเขาทำงานร่วมกับคุณพ่อในโครงการ Thames Tunnel ซึ่งเป็นอุโมงค์ลอดแม่น้ำสายแรกของโลก ลองจินตนาการดูนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นเขายังเป็นเพียงวัยรุ่น แต่ต้องลงไปในพื้นที่มืด ชื้น และเต็มไปด้วยดิน น้ำ และความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม หรืออุโมงค์ถล่มทลายได้ทุกเมื่อ ทุกวันคือการเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน และความกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า ทั้งที่ยังไม่รู้ผลลัพธ์ แม้จะอันตราย แต่ Brunel ไม่ได้ถอย เขาเรียนรู้ทุกขั้นตอนของการก่อสร้าง เข้าใจกลไกของเครื่องจักร และใช้โอกาสนั้นฝึกฝนทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ทักษะนี้กลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้เขาแตกต่างจากวิศวกรทั่วไป เมื่อสะสมประสบการณ์มากพอ Brunel ก็เริ่มสร้างโครงการของตัวเอง และหนึ่งในงานชิ้นเอกคือ Great Western Railway เขามีวิสัยทัศน์ว่าการเดินทางควรจะรวดเร็ว ราบรื่น และสะดวกสบาย เขาจึงออกแบบรางรถไฟที่มีความลาดเอียงต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผลลัพธ์คือเส้นทางที่ราบเรียบจนถูกขนานนามว่า โต๊ะบิลเลียดของ Brunel ไม่เพียงเท่านี้ เขายังสร้างสะพานที่กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวิศวกรรม เช่น Clifton Suspension Bridge ที่ทอดตัวอย่างสง่างามเหนือหุบเขาลึก แม้ Brunel จะไม่ได้มีชีวิตอยู่ทันเห็นสะพานเสร็จสมบูรณ์ แต่มันก็กลายเป็นผลงานที่คนทั่วโลกยกย่องจนถึงปัจจุบัน ในด้านการเดินเรือ Brunel ก็สร้างประวัติศาสตร์ด้วย SS Great Britain เรือเหล็กขนาดใหญ่ที่ใช้เครื่องจักรไอน้ำและใบเรือผสมผสานกัน สามารถข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในโลก นี่คือการเปลี่ยนโฉมการเดินเรือของโลกไปตลอดกาล สิ่งที่น่าประทับใจคือ Brunel ไม่ใช่เพียงนักออกแบบ แต่เขาคือผู้สร้างอนาคต เขามองเห็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และกล้าที่จะทำให้มันกลายเป็นความจริง ทุกวันนี้ แม้ Brunel จะจากไปนานกว่าศตวรรษ แต่ผลงานของเขายังอยู่รอบตัวเรา การเดินทางโดยรถไฟที่รวดเร็ว ราบรื่น และการข้ามสะพานแขวนที่สวยงามแข็งแรง หรือการเดินเรือข้ามมหาสมุทรด้วยเรือเหล็ก ทุกอย่างนี้คือร่องรอยที่ Brunel ทิ้งไว้ให้โลก สิ่งสำคัญคือบทเรียนที่เขามอบให้เรา Brunel แสดงให้เห็นว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่ต้องการทั้งความกล้าและความพยายาม บางครั้งคนรอบตัวอาจบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะสร้างทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครเดินมาก่อน เพื่อนๆเคยมีความฝันแบบนั้นไหมคะ ความฝันที่อาจดูใหญ่เกินไป หรือยากเกินไปสำหรับเรา เรื่องราวของ Brunel ทำให้เราเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง ทุกความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่จะสอนให้เราแข็งแรงขึ้น และเข้าใจมากขึ้นว่าจะทำอย่างไรให้สำเร็จในครั้งต่อไป Brunel ไม่ได้ทิ้งเพียงสะพาน รางรถไฟหรือเรือ เขาทิ้งบทเรียนชีวิตที่บอกเราว่า การสร้างอนาคตเริ่มต้นจากความกล้าที่จะลงมือทำ และนี่คือเรื่องราวชีวิตของ Isambard Kingdom Brunel ชายผู้สร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกการเดินทาง และยังมอบแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่อรุ่น ถ้าเรื่องราวนี้ทำให้เพื่อนๆได้แรงใจ อย่าลืมแชร์ Podcast ตอนนี้ให้กับคนที่รักในประวัติศาสตร์ ชอบเรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือกำลังมองหาพลังใจในการทำตามความฝัน และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Nefertytie บน YouTube พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดสารคดีเสียงตอนใหม่ที่เราเตรียมนำบุคคลสำคัญ มาเล่าในมุมที่เข้าใจง่าย และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ กับอีกหนึ่งบุคคลที่จะทำให้เราเห็นว่า ประวัติศาสตร์ไม่ใช่เพียงอดีต แต่เป็นบทเรียนและแรงผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า นี่คือ Memorandum Podcast สารคดีเสียงที่ทำให้ประวัติศาสตร์มีชีวิต และแรงบันดาลใจไม่เคยจางหาย